ติ๊กจะมาให้ข้อมูลที่เป็น top secret เกี่ยวกับการทำมะม่วงแฟนซีความแตกต่างฝีมือเทคนิคในการทำมะม่วงแฟนซีที่จะทำให้แฟนซีต้นนี้มีราคาแพงขึ้นอยู่กับเทคนิคในการทำค่ะโดยปกติแล้วการทำมะม่วงแฟนซีเนี่ยนะคะที่คนอื่นทั่วๆไปเขาทำกันอะเอาต้นทาบอะมาทำนะแล้วก็เอายอดเนี่ยมาเสียบปกติแต่ของติ๊กไม่ใช้แบบนั้นต้นแม่ของติ๊กมันปลูกมากับดินเลยทำไมข้อหนึ่งค่ะทำให้ต้นแฟนซีต้นนี้ยอดที่เอามาเสียบอะมันแข็งแรงเพราะอาหารที่เลี้ยงอะมันพอแผลแต่ละกิ่งที่ถึงมันใหญ่มากคุณเห็นไหมเนี่ยในดินมันมีอาหารเพราะฉะนั้นต้นแม่มันเนี่ยค่ะจะกินอาหารในดินแล้วก็เอาอาหารเนี่ยไปเลี้ยงตามยอดเนี่ยให้ยอดมันใหญ่อย่างเงี้ยได้นี่ความแตกต่างนะถ้าคุณเอาต้นทาบมาเป็นต้นแม่จะไม่ได้สวยแล้วก็แข็งแรงขนาดนี้นะคะสองค่ะทำให้ต้นแผลเนี่ยติดไวมากลองมาแล้วโดยการเอาต้นทาบเนี่ยมาเป็นตัวแม่ในการทำติดช้ามากเราเลยค้นพบว่าอ๋อมันต้องใช้ต้นแม่ที่มันปลูกในดินเลยดูที่มือจริงๆเนี่ยสนิทแล้วมันก็เป็นสนิทแบบแผลเกาหลีอะศัลยกรรมเกาหลีกับศัลยกรรมไทยมันโคตรแตกต่างเลยนะถามคุณทุกคนอะคุณดูออกไหมเนี่ยต้นนี้เป็นมะม่วงแฟนซีดูไม่ออกเพราะว่าแผลมันเนียนมากแต่คนที่บอกได้ก็คือเจ้าของไงคะว่าอะไรเป็นอะไรติ๊กเป็นคนผลิตเองส่งให้กับมือคุณตรงๆเองเนี่ยติ๊กถึงบอกความลับกับคุณได้หมดเกลี้ยงเลยอันนี้คือข้อแตกต่างระหว่างแฟนซีที่อื่นกับแฟนซีที่ติ๊กเกษตรมนตรีนะคะนี่คือของดีพรีเมียมที่ราคาคุณค่ามันคุ้มค่าสำหรับมหาเศรษฐีติ๊กทุกคนค่ะ